สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ รายการพิเศษในวันนี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าร่วมกับสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี มีความยินดีขอนำเสนอท่านผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกและไม้ประดับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะและรายการของเราก็ได้เชิญ ท่านที่มีความเกี่ยวข้องอย่างสำคัญมาพบกับท่านผู้ชมค่ะท่านผู้นั้นคือผู้อำนวยการสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติคุณทัชกรเหมจันทร์ค่ะ ค่ะท่านผู้อำนวยการคะก่อนอื่นก็ขอเรียนถามนะคะว่าโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะท่านผู้อำนวยการคะ
ค่ะคือที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ ในปีพุทธศักราชที่แล้วเนี่ยนะคะเป็นปีมหามงคลสมัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาห้ารอบเนี่ยนะคะคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมและก็โครงการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยหลายโครงการทีเดียวนะคะโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติที่ที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการหนึ่งในหลายๆโครงการ เฉลิมพระเกียรติที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติได้ดำเนินการ สำหรับการโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรตินี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากว่าคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยได้ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทรงวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ที่ สร้างคุณประโยชน์นะคะที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยรวมทั้ง ประเทศชาตินะคะนานับประการเพราะฉะนั้น ในในวโรกาสดังกล่าวนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าที่จะมีโครงการนี้ขึ้นมา โดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมที่ทรงห่วงใยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการ ป่ารักน้ำ การปลูกป่าแล้วก็ในเรื่องของการรักษาพืชพันธุ์ไม้ทุกชนิดรวมทั้งพืชพันธุ์รวมทั้งพันธุ์สัตว์ทุกชนิดด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการที่เสริมให้ พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ยังเป็นการยกฐานะของประสบนิกรชาวไทยเนี่ยให้หลุดพ้นจากความยากจนด้วยกันทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าในวโรกาสนี้เนี่ยน่าที่จะได้มีการจัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติ รณรงค์ให้ประชาชนทั่วประเทศเนี่ยปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะเพื่อทำให้บ้านเมืองเนี่ยสวยสดงดงามแล้วก็ยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้เห็นคุณค่าของต้นไม้แล้วก็มีจิตใจที่จะอนุรักษ์ต้นไม้ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมก็ได้รับทราบความเป็นมาของโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกและไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถไปแล้วนะคะทีนี้ในส่วนของการรณรงค์ในการส่งเสริมให้ประชาชนได้ร่วมปลูกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยนะคะคิดว่าก็คงจะมีขั้นตอนต่างๆหลายขั้นตอนด้วยกันอยากจะให้ท่านผู้บริการได้เล่าถึงขั้นตอนการรณรงค์ในเรื่องการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ค่ะคือมีการวิธีการดำเนินงานเนี่ยนะคะก็ได้คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเนี่ยได้ร่วมมือกับกองทัพบกนะคะได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะดำเนินการชื่อว่าคณะอนุกรรมการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับโดยมีพลเอกสันศรีเพ็ญท่านรองผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยเป็นประธานนะคะก็ได้มีกิจกรรมหลากหลายหลายอย่างที่จะช่วยกันรณรงค์ให้มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับกันทั่วประเทศนะคะกิจกรรมแรกนั้นเนี่ยก็ได้แก่การจัดสัปดาห์ ส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับซึ่งได้มีการจัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้าถึงสิบ สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนแล้วก็ในในในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับต้นไม้ แล้วก็เน้นที่ไม้ดอกไม้ประดับเป็นสำคัญแล้วก็มีการประกวดพันไม้งามนะคะมีการสัมมนาทางวิชาการ โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางด้าน
ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ต้นไม้ค่ะจากกรมป่าไม้แล้วก็จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะ กิจกรรมที่สองเนี่ยนะคะก็เป็นการเชิญชวนเยาวชนเนี่ยได้ร่วมกันเขียนเรียบเรียงถ้อยคำ เขียนเป็น เรื่องราวขึ้นมาค่ะ
นะคะ
มาประกวดเรียงความกันซึ่ง กิจกรรมนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการจุดประกายความรักพืชพันธุ์ไม้ให้เกิดขึ้นในใน
หัวใจเยาวชน
หัวใจของเด็กไทยนะคะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะมาเรียบเรียงเป็นถ้อยคำเนี่ยคิดว่า จะต้องมีการศึกษาจะต้องมีความสนใจแล้วก็จะได้เห็นคุณค่าของต้นไม้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นผู้ใหญ่เด็กเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพิทักษ์รักษาต้นไม้ แล้วก็ช่วยกันเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมให้มีระเบียบสวยงามค่ะ
ท่านผู้ชมคะทั้งหมดนั้นก็เป็น ขั้นตอนของการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะซึ่งคณะกรรมการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ดำเนินการไปถึงสองกิจกรรมไปแล้วเนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็คงจะสังเกตได้นะคะถ้าท่านเดินทางไปต่างจังหวัดก็จะพบว่ามีการปลูกต้นไม้หลากหลายสีนะคะแล้วก็รู้สึกจะปลูกเป็นระเบียบมากขึ้นนะคะมีสีสัน
ค่ะคือด้วยด้วยจากกิจกรรมทั้งสองประเภทนี้ด้วยแล้วก็จากที่คณะอนุกรรมการได้มีการรณรงค์เชิญชวนไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะแล้วก็ด้วยความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะโดยเฉพาะศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้แล้วก็ของกทมนะคะกรุงเทพมหานครก็ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการจัดกล้าพันไม้เนี่ยมาบริการให้กับประชาชนผู้สนใจนำไปปลูกตามอาคารสถานที่บ้านเรือนวัดโรงเรียนนะคะริมถนนหนทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวนสาธารณะก็จะมีจะมีจะจะจะมีดอกไม้ต้นไม้
ก็นับว่าค่ะ
เพิ่มขึ้นมากนะคะในช่วงสองปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็นับว่าทางพี่น้องประชาชนได้ให้ความร่วมมือกับโครงการนี้เป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะตามถนนหนทางต่างๆก็มีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่สวยกว่าที่แล้วแล้วมานะคะในสองปีนี้ท่านี้ได้ทราบว่าในส่วนของคณะกรรมการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนั้นยังมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งในปีนี้ก็คือการจัดทำหนังสือไม้ดอกไม้ประดับก็อยากจะถามท่านผู้อำนวยการถึงความเป็นมาของการจัดทำหนังสือฉบับนี้นะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคือเอ่อเราคิดว่าโครงการที่น่าจะครบวงจรเนี่ยนะคะนอกจากว่าการรณรงค์แล้วเนี่ยได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะหายไปอาจจะลืมไปเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าที่จะมีการจัดทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เตือนใจแล้วก็เก็บไว้กับเราได้นานเป็นหลักฐานชัดเจนนะคะเป็นลายลายลักษณ์อักษรเพราะฉะนั้นก็เลย
ลืมค่ะ
คิดที่จะจัดทำเป็นหนังสือขึ้นมาคือหนังสือไม้ดอกไม้ประดับ ก็เลยคณะอนุกรรมการชุดนี้จึงได้ตั้งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาอีกคณะหนึ่งนะคะ ชื่อว่าคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจจัดทำหนังสือไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติโดยมีท่านพลเอกยุทธนาคำดีเป็นประธานอนุกรรมการนะคะ
ค่ะแล้วในสาระสำคัญในหนังสือฉบับนี้ไม่ทราบว่ามีสาระยังไงบ้างหรือว่ามีต้นไม้กี่ชนิดคะที่บรรจุอยู่ในหนังสือฉบับนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะจะจัดทำเป็นรูปเล่มขนาดแปดนิ้วครึ่งคูณสิบเอ็ดนิ้วครึ่งเป็นภาพ พิมพ์ด้วยกระดาษอาร์ตอย่างดีนะคะพิมพ์สีสีแล้วก็จะมีจำนวนประมาณสามร้อยหน้านะคะแล้วก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณสามร้อยหกสิบชนิดคือไม้ดอกไม้ประดับประมาณสามร้อยหกสิบชนิด ในในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีสาระสำคัญต่างๆให้ความรู้ในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับมีทั้งไม้ต้นไม้พุ่มนะคะไม้เถาไม้ ล้มลุกนะคะไม้สวนครัวไม้ในพุทธประวัติก็มีนะคะรวมทั้งไม้ประดิษฐ์ด้วยค่ะซึ่งก็ก็จะมีสาระสำคัญแล้วก็ยังมีในเรื่องของคุณประโยชน์ต่างๆหรือหรือว่าโทษของไม้ดอกไม้ประดับแต่ละชนิดก็จะมีอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะคือติดใจที่ท่านผู้อำนวยการได้บอกว่า หนังสือฉบับนี้เนี่ยได้บรรจุสาระสำคัญของไม้ดอกไม้ประดับถึง สามร้อยหกสิบ ชนิดนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าทำไมถึงจะต้องเป็น สามร้อยหกสิบ มีความเป็นมายังไงบ้างคะ
อ๋อสามร้อยหกสิบชนิดนี้มีความหมายที่สำคัญก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ยทรงเจริญพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาเพราะฉะนั้นเลขหกสิบก็มีความหมายในส่วนนี้นะคะแล้วก็อาจจะถามว่าทำไมถึงไม่เป็นสี่ร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบคือคณะกรรมการคิดว่าสามร้อยหกสิบเนี่ยเป็นหนังสือที่มีขนาดพอเหมาะนะคะเหมาะสม
กำลังสวยกำลังสวย
ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปและจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ พันไม้ต่างๆในบ้านเมืองเราเนี่ยมีเป็นพันชนิดนะคะเพราะฉะนั้นในในในโอกาสนี้เนี่ยเราคัดเลือกมาเพียงสามร้อยหกสิบชนิดที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ไว้ก่อนนะคะก็ก็นำมาพิมพ์แล้วก็ความหมายที่สำคัญสามร้อยหกสิบก็คืออย่างอย่างที่เรียนแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ หนังสือไม้ดอกไม้ประดับนะคะก็คงจะเป็นหนังสือที่ เป็นหนังสือที่ท่านรอคอยอีกฉบับหนึ่งนะคะที่เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรตินะคะก็เป็นสาระสำคัญที่มีประโยชน์อย่างมากทีนี้ที่ท่านผู้อำนวยการได้เรียนต่อท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยนะคะว่าจะมีสาระสำคัญเกี่ยวกับ
ค่ะ มี
ไม้ต้นไม้น้ำไม้เลื้อยนะคะ
ค่ะมีมีมีไม้ดอกไม้พระนามแล้วก็
ทีนี้มี ค่ะ
ดอกไม้ประดับเมืองค่ะมีด้วยค่ะ
ค่ะ คือดอกไม้พระนามกับดอกไม้ประดับเมืองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่ามีสาระสำคัญแตกต่างกันยังไงหรือก็มีความเป็นมาของการตั้งชื่อดอกไม้พระนามแล้วก็ดอกไม้ประดับประดับเมืองนี่ยังไงบ้างคะ
คือดอกไม้พระนามเนี่ยนะคะก็คือดอกไม้ที่มีชื่อตามพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีผู้ที่ได้ขอพระราชทานมานะคะเอ่ออย่างที่เราทราบกันก็จะมีดอกดอนย่าควีนสิริกิติ์
ค่ะ ค่ะ
กุหลาบควีนสิริกิติ์หรือว่ากล้วยไม้ควีนสิริกิติ์นะคะก็ก็เนี่ยค่ะเป็นเป็นที่มาของของดอกไม้พระนามซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ที่จะมีปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะส่วนดอกไม้ประดับเมืองนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นการสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ เมื่อเมื่อครั้งที่เสด็จนิวัตพระนคร เมื่อคราวที่เสด็จประพาสยุโรปนะคะเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยนะคะ ทรงมีความห่วงใยในการรักษาตกแต่งพระนครให้มีความสวยงามร่มรื่นด้วยพันไม้ เนื่องจากว่า ได้ มีพระราชประสงค์ที่จะให้บ้านเมืองเนี่ยสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นจึงได้ทรงกำหนดถนนแต่ละสายเนี่ยนะคะ ให้ปลูกต้นไม้ที่เหมาะสมกับลักษณะของภูมิทัศน์อย่างเช่นว่าบริเวณถนนสนามชัยถนนราชดำเนินให้ปลูกต้นมะขามนะคะ บริเวณถนนเจริญกรุงเนี่ยปลูกต้นประดู่นะคะถนนสามเสนปลูกต้นโศกอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแล้วนอกจากนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังแล้วก็ตัดแต่งให้มีสวดทรงสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีต้นไม้ดอกไม้เนี่ยทำให้บ้านเมืองสวยงามเป็นระเบียบเนี่ยเราถึงได้เรียกว่าดอกว่าไม้ประดับเมือง
ไม้ประดับเมืองนะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าที่จะเป็นการเตือนใจพวกเรารุ่นหลังได้ว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณนั้นแม้แต่ในสมัยโบราณท่านก็ยังทรงห่วงใยนะคะ
ก็คง ค่ะ สิ่งแวดล้อม
ที่จะให้บ้านเมืองเราค่ะมีความเรียบร้อยมีความสวยงามมีความเป็นระเบียบเพราะฉะนั้น ชาวไทยในยุคปัจจุบันเนี่ยควรจะได้สืบทอดแนวพระราชดำริให้ยั่งยืนสืบต่อไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะท่านก็ได้ทราบถึงความหมายของดอกไม้พระนามนะคะแล้วก็ดอกไม้ประดับเมืองไปแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะได้สนองพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้ทรงห่วงใย ในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยมาตั้งแต่โบราณนี่นะคะ ท่านี้ในหนังสือฉบับนี้ที่ท่านผู้อำนวยการได้พูดไปเนี่ยนะคะว่ามีสาระสำคัญเกี่ยวกับดอกไม้อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดอกไม้ตามธรรมชาตินะคะที่ท่านผู้อำนวยการบอกว่าได้มีเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ ไม้ประดิษฐ์
ไม้ประดิษฐ์เข้ามาด้วยคือฟังดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะไปด้วยกันได้นะคะไม่ทราบว่าในเรื่องนี้นี่ทางคณะกรรมการได้มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ค่ะจริงๆแล้วไปด้วยกันได้อย่างมากเลยนะคะเพราะว่าไม้ประดิษฐ์เนี่ยเราก็นำมาจากดอกไม้ใบไม้หรือแม้แต่ลำต้นของของต้นไม้บางชนิดเนี่ยนะคะนำมาประดิษฐ์นะคะเป็นไม่ว่าจะเป็นบายศรีไม่ว่าจะเป็นกระทงหรือเป็นมาลัยเป็นเครื่องแขวนต่างๆใช้ในพิธีกรรมต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นงานประดิษฐ์เป็นศิลปะของบรรพบุรุษไทยของเรานะคะที่ได้
ค่ะ
มีการประดิษฐ์กันอย่างประณีตสวยงามไม่มีชาติใดเสมอเหมือน เราจึงเห็นว่าเอกลักษณ์ในส่วนนี้ของชาติเนี่ยน่าที่จะได้มารวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยถือว่าเป็นผลพลอยได้มาจากต้นไม้ที่เรามีในตอนช่วงต้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ จะมีโอกาสได้อ่านหนังสือฉบับนี้นะคะที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะก็คงจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายเพราะหนังสือฉบับนี้นั้นมีทั้งดอกไม้พันไม้ธรรมชาตินะคะแล้วก็มีดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งเป็นฝีมือที่ชาวไทยนั้นเรียกว่าเหนือกว่าชาติอื่นๆมากมายนะคะเรามีศิลปะในการประดิษฐ์ดอกไม้เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดประณีตงดงามนะคะ ทีนี้หนังสือในฉบับนี้เนี่ยไม่ทราบว่า มีคณะผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมทำหนังสือนี้จากด้านใดบ้างคะ
อ๋อท่านผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมกันพิจารณาเนี่ยนะคะก็จะมีนักวิชาการทางด้านพฤกษศาสตร์นะคะ หลายด้านทีเดียวนะคะตามหนังสือที่ที่เรา กำหนดไว้นะคะก็จะมีทั้งไม้ต้นไม้พุ่มไม้ล้มลุกไม้เถานะคะไม้ใบไม้น้ำไม้สวนครัวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังคิดว่าน่าที่จะเพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับสรรพคุณทางยาสรรพคุณทางอาหารและก็ประโยชน์ใช้สอยอื่นๆสารสำคัญต่างๆของไม้แต่ละชนิดเพราะฉะนั้นจึงได้มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชศาสตร์มาร่วม รวบรวมข้อมูลและก็เรียบเรียง หนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะหนังสือฉบับนี้นะคะที่ชื่อว่าหนังสือไม้ดอกและไม้ประดับนี้นอกจากจะเป็นหนังสือฉบับที่มีภาพสีสันงดงามนะคะ ของพันไม้หลากหลายแล้วเนี่ยก็ยังจัดทำขึ้นโดยคณะผู้เชี่ยวชาญทางด้านต้นไม้ ซึ่งท่านก็จะได้ทราบทั้งสรรพคุณทางยาทางอาหารใช่ไหมคะและประโยชน์ใช้สอยอื่นๆอีก ท่านผู้ชมที่รับชมรายการนี้มาจนถึงขณะนี้คงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าหนังสือฉบับนี้นั้นมีสนนราคาเท่าไหร่จะจองได้ที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงขอเชิญท่านผู้อำนวยการได้เรียนกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยด้วยค่ะ
ค่ะคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะถ้าเผื่อจะคิดถึงคุณค่าของหนังสือแล้วเนี่ยราคาจะถูกมากที่คณะอนุกรรมการได้กำหนดไว้เนี่ยกำหนดไว้เล่มละห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งคณะอนุกรรมการคาดหวังว่าจะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะสำหรับผู้ที่เคารพนับถือหรือว่ามิตรสหายอะไรเงี้ยนะคะก็ได้กำหนดราคาไว้และท่านท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยนะคะสั่งจองได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีภายในบริเวณโรงเรียนนายร้อยจปรเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็สั่งจองได้ที่นั่น
โทรศัพท์มีไหมคะโทรศัพท์
ถ้าเผื่อว่าท่านสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดได้หมายเลขโทรศัพท์ก็คือโทรแปดหนึ่งหนึ่งโทรโทรสามแล้วก็โทรแปดโทรเก้าเจ็ดเจ็ดโทรนะคะสอง สองหมายเลข
สอง
ในการที่จะสั่งจ่ายเนี่ยนะคะก็ขอความกรุณาให้เป็นเช็ค สั่งจ่ายหรือว่าธนาณัติสั่งจ่ายรองประธานอนุกรรมการจัดทำหนังสือไม้ดอกและไม้ประดับหรือว่า สั่งจ่ายบัญชีนะคะไม้ดอกไม้ประดับเฉลิมพระเกียรติค่ะ
หนังสือฉบับนี้เนี่ยนะคะไม่ทราบว่า นอกจากจะมีสาระสำคัญต่างๆเกี่ยวกับเรื่องไม้ดอกไม้ประดับอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะแล้วก็ท่านได้เปิดให้ประชาชนได้สั่งจองเนี่ยนะคะในราคาเล่มละห้าร้อยบาทนะคะไม่แพงเลยเพราะว่ามีไม้ดอกไม้ประดับบรรจุในสาระถึงสามร้อยหกสิบชนิดนะคะนอกจากภาพสวยงามแล้วก็ยังมีการบรรยายสรรพคุณอะไรต่างๆที่จะเป็นสาระประโยชน์ต่อท่านผู้ชมอีกทีนี้อยากจะเรียนถามว่า รายได้จากการที่จำหน่ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะคะไม่ทราบว่าจะนำไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
ค่ะวัตถุประสงค์สำคัญก็คือ ถวายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะจากรายได้ที่มีการสั่งจองเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ที่สนใจเนี่ยนะคะ สั่งจองสั่งซื้อคือนอกจากที่จะได้ร่วมได้มีโอกาสที่จะร่วมกัน เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วเนี่ยนะคะก็ยังถือว่าช่วยกัน มีการเผยแพร่เรื่องไม้ดอกไม้ประดับได้กว้างขวางขึ้นและยังเป็นทางหนึ่งที่ช่วยกันเสริม รักคุณค่าของต้นไม้ แล้วก็ส่งผลไปถึงการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย โครงการนี้เนี่ยก็เท่ากับได้ได้ประโยชน์หลายหลายด้านทีเดียวค่ะ
รายได้ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะในวันนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับทราบสาระสำคัญเกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งมีโครงการต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบหก ในการที่คณะอนุกรรมการได้จัดพิมพ์หนังสือไม้ดอกและไม้ประดับขึ้น ซึ่งหนังสือฉบับนี้นะคะ ถ้าท่านพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีเด็กและเยาวชน ได้เป็นเจ้าของนะคะ ก็เป็นการที่จะส่งเสริมให้เยาวชนนั้นเป็นการจุดประกายความรักในพืชพันธุ์ไม้ไทยไว้ในหัวใจของเยาวชน แล้วก็เมื่อเยาวชนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในภายหน้านะคะท่านผู้อำนวยการคะก็คงจะทำให้ เยาวชนที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นั้นได้มีความรักธรรมชาติ จะเป็นการส่งเสริม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเมื่อประชาชนได้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ ก็เป็นเจ้าของสิ่งแวดล้อมและได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นด้วย การจองหนังสือไม้ดอกและไม้ประดับนั้น ก็จองได้ที่สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะเดิมนะคะ
เดิมค่ะเดิมค่ะ
โดยการธนาณัติหรือว่าสั่งจองได้ด้วยตนเองนะคะ รายการพิเศษในวันนี้ก็ขอกล่าวขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ คุณทัชกรเหมจันทร์ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้นะคะและดิฉันชวีวรรณจันทรัตน์ผู้ดำเนินรายการ ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ